เวลา 17:17 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการราชภูษิตาภรณ์สยามณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหอรัศดากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ นิทรรศการราชภูษิตาภรณ์สยามพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงเป็นประธานที่ปรึกษาของพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้พระราชทานคำแนะนำในการศึกษาค้นคว้าสืบค้นและจัดหาวัตถุจัดแสดงจากสถานที่ต่างๆเพื่อให้สามารถเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับผ้าที่ใช้ในราชสำนักที่มีลวดลายและธรรมเนียมการใช้งานที่แตกต่างกันได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วน รวมทั้งถ่ายทอดเรื่องราวของผ้าผ่านฉลองพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามแบบโบราณราชประเพณีที่ทรงใช้ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก จากนั้นทรงตัดแถบแพรเปิดนิทรรศการราชภูษิตาภรณ์สยามแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น2ทอดพระเนตรนิทรรศการราชภูษิตาภรณ์สยามณห้องจัดแสดงหมายเลข3และหมายเลข4ซึ่งจัดแสดงองค์ประกอบลายผ้าของราชสำนัก ที่มีระเบียบแบบแผนในการแต่งกายของพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในมีกำหนดไว้ในกฎมนเทียนบานอันถือเป็นกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดฉบับหนึ่งของกรุงศรีอยุธยาตราขึ้นเมื่อปี 1903 อาทิผ้ายกที่มีความสวยงามจากการทอยกทำให้เกิดลวดลายนูนบนผืนผ้าใช้ไหมสีไหมเงินไหมทองหรือแล่งเป็นส่วนประกอบในการทอมีชื่อเรียกต่างกันตามชนิดของลวดลายเช่นผ้าเยระบับผ้าเข้มขาบผ้าอัตลัดและผ้าตาดผ้าปูนทอด้วยวิธีการมัดหมี่ผ้าลายอย่างที่สร้างลวดลายด้วยเทคนิคการเขียนหรือการพิมพ์ลาย นอกจากนี้จัดแสดงฉลองพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีต่างๆเช่น พระภูษาเสวตพัฒน์ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและฉลองพระองค์ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสิริราชภัตราบรมราชินีนาถณห้องจัดแสดงหมายเลข 2 และหมายเลข 1 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านฉลองพระองค์ในช่วงเวลาต่างๆ โดยทรงเป็นผู้นำในการเผยแพร่ความงดงามของผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักออกแบบชาวไทยและชาวต่างชาติออกแบบและตัดเย็บฉลองพระองค์จากผ้าไทยในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งให้นำผลงานจากช่างฝีมือของมูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพไปจัดแสดงด้วยเสมอจนทำให้ผ้าทอและงานศิลปหัตถกรรมไทยเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกสำหรับนิทรรศการสิริราชภัตราบรมราชินีนาถจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปห้องกิจกรรมมองสยามตามสมัยชั้นหนึ่งซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบโดยนำเสนอลักษณะเด่นของชุดไทยและบริบททางสังคมในแต่ละยุคผ่านศิลปะดิจิทัล immersive อาทินิทรรศการวิวัฒนาการการแต่งกายชุดไทยแต่ละสมัยจำลองลักษณะสังคมไทยในสมัยต่างๆและผู้คนที่แต่งกายตามแต่ละสมัยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมถึงคติความเชื่อเรื่องสีของไทยโบราณที่ส่งผลอิทธิพลต่อการแต่งกายเป็นอย่างมากตั้งแต่ที่มาซึ่งเกี่ยวข้องกับเทวดานพเคราะห์ไปจนถึงความเชื่อเรื่องสีในราชสำนักคติเรื่องสีในตำรามหาทักษาและสวัสดิรักษารวมถึงการนุ่งห่มสีมงคลตามวันของสตรีชาววัง โอกาสนี้ทอดพระเนตรภายในร้านพิพิธภัณฑ์ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่นำลวดลายจากลายผ้าของราชสำนักมาใช้อาทิชุดเครื่องประดับจากผ้าไหมปักประดับดิ้นทองด้วยมือ ผ้านุ่งผ้าไหมพิมพ์ลายผ้าลายอย่างเขียนทองกรอบรูปผ้าไหมปักลวดลายจากผ้าลายอย่างดอกสี่กลีบก่ายแย่งด้วยดิ้นทองผ้าพันคอผ้าไหมสเปนพิมพ์ลายผ้าลายอย่างดอกสีกลีบก้านแย่งและเทียนหอมอโรมาจากข้าวหอมมะลิไทยโดยนิทรรศการราชภูษิตาภรณ์สยามจะเปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ไปจนถึงเดือนเมษายน 2570